สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับรายการ Killing Gaming นะครับอ่าวันนี้นะผมจะมา cast เกม Point Blank นะครับอ่านะครับเรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับอ่าคือคุณนิวนะครับจากรายการทีวีนะครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราจะมาเล่นคออูกันนะครับแต่อยู่คนละอ่าเราอยู่คนละฝั่งนะครับ วันนี้เราเป็นฝั่งโจรนะครับ เอาบอมไปกิน เฮ้ย
อือตายเลย
มันน่าจะเก็บปืนฝั่งฝั่งตรงข้ามได้นะพี่นิวเนาะ
อ่ะ
ฟ้า ขอเออขอความกรุณาด้วยนะครับที่พูดคำหยาบนะครับเออ โอ้ย เสียง
เอื้อ ใช้สไนเล็งกูใช่ไหม
เฮ้ยคุณนิวต้องเจอระเบิดผม เดี๋ยวผมจะไปนี่คือเทคนิคของผมอุ้ย เออ ผมจะใช้สไนแล้ว ผมไม่ไหวกับการเล่นระเบิดแล้ว
ไป
เออ
แล้ว
เออทุกคนตายหมดเลย เจอฝั่งโจรเข้าไป อ่านี่คือเทคนิคการยิงสไนของผมนะครับในด่านหอสมุดนะครับเป็นด่านที่ผมชอบมากเลยใช่ไหมครับคุณนิว คุณนิวคงจะผมร่วงแน่ๆเลยถ้าคุณนิวใช้สไน ไอ้อะไม่มีกระจกป่ะ
ไม่ต้องใช้อะไรเลยอะ
เออเออ Working here ระวังให้ดีนะครับฝั่งโจรแม่งชอบเล่นตุยหลัง อย่างคุณนิวเป็นต้นเอ้ยไม่ใช่เออ
แน่ตัง กระสุนหมดพอดี
อ่านะครับเราก็จะมาใช้ปืนนี้นะครับแหม
วาง
เค สองร้อยหนึ่งนะครับ อี เอ็กซ์ ที นะครับเป็นปืนที่แรง
เฮ้ยเคโง่ไม่ใช่เคสองร้อยหนึ่งเคโง่
เป็นปืนที่แรงอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมชอบเลย ได้ฟรีอ่ะมันได้ฟรีอ่ะ
อืม เออ
เป็นปืนกลอย่างหนึ่งที่แรงไม่ใช่ไม่ ไม่แพ้ เค วัน เค ทู เลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณนิว เฮ้ย นี่เราใช้สมาธิในการเล่น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ตายจอด
คุณนิวมาเจอผมแน่ เออ
โอ้ย fuck you
โดนสไนยิง เออโอ้โหกระเด็นเลย เออ ทำไมเวลาพลอยแบงค์ตายทำไมมันต้องนั่งเหมือนแบบเป็นตุ๊กตาเลยอะ
What the fuck?
แล้วเราก็จะไปซุ่มยิงกันนะครับ เออ ผมชอบ ไม่รู้เป็นอะไรชอบเจอสไนสอยร่วง
Yeah.
โปรเจกต์ต่อไปจะเป็นอะไรดีอะคุณนิวผมคิดไม่ออก Killing Floor ดีไหม
แล้วแต่
อ่าไม่รู้นะครับอ่าก็เตรียมดูก่อนเอออะไรฟ้า
จ้าเอ๋
พี่นิวใช้สมัยใช้ snipe มาเนี่ยคุณนิวอะ
อ่ะ ใช่
อ้าวอ้าวต่อไปผมใช้ snipe มั่ง มาเจอกันใครใช้ snipe ได้เนียบกว่ากัน เออ
จ้าเอ๋
เออ เออเออ ในตัวในคลังอาวุธผมนี่มีไม่กี่ตัวเองมีอยู่สองตัวตัวไดโนเสาร์แล้วก็ตัวมนุษย์ ตัวฝั่งโจรและฝั่งตำรวจน้อยมาก บ้า อือบอยตังกันกดได้แล้ว Double kill แย่ชนะคุณนิว snipe นี่ก็ถือว่าถ้า headshot นี่ก็ตายเป็นแบบ ยอดเลย
เฮ้ยคุยละ
เออ
ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
อยู่นะเออเออเออ
ว่าไง จ่อหัวมาจ่อหน้าประตูเลยเหรอ
ไม่แน่ก็เราก็จะมารีวิวกับคุณสองด้วยนะครับแต่คุณสองจะว่างหรือเปล่านะครับ
ใครอยู่ตรงนี้วะ
เลียวซากิเลียวซากิ เลียวซากิ headshot headshot อุ้ยโยนไข่ headshot เออเออ เออเออตาย no ตอนแรกผมก็ไม่อยากเล่นหรอกครับ พี บี นึกว่าไม่มันคนข้างบ้านแนะนำโอ้โห เล่นเกือบทุกวัน โอ้ถือว่าเก่ง
ยี่
เล่นตอนนี้ยังไม่เลื่อนยศเลยครับเนี่ย
จะ ได้สามดาว
เฮ้ยสองดาวแล้วเหรอ เย้ชนะนะครับงั้นผมก็ขอจบคลิปนี้เลยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สาม สิบสามคนไอ้ตังกินได้เท่าไหร่
สวัสดีครับ
เฮ้ย